กินเบามากครับไม้นี้ นี่ครับ อือหือใส่สวยๆครับห้านิ้วฝ่ามืออ้าครับผม ตัวครับนี่ นี่ครับ ได้มีร่มทั้งวันครับผมนี่ก็ได้ลงได้ตลอดแนวครับ สภาพหมายเราก็ร่มรื่นทั้งวันครับ ได้ปลานิลไซส์สวยๆมาสองตัวครับ น้ำกล้วยดองครับผมนี่อันนี้ก็จะประมาณสองกิโลครับผม ตัวเกี่ยวเราก็จะเป็นหลักๆก็จะเป็นเม็ดโฟมเล็กครับ ตกทุกครั้งก็จะใช้เหยื่อชุดนี้นะครับ มีกะทิมาผสม หน้าหมายครับผมเพิ่มความมัน ไม่ต้องผสมน้ำเลยครับผสมน้ำกะทิตกได้เลยครับผม นี่ครับปั้นได้แล้ว ครับผมวันนี้ก็ใช้งานเป็นคันอาซิโนสปาตันโคนขาวครับ เป็นก็แปดปอนด์เต็มครับผมนี่ ก็เบอร์สี่พันครับ อุปกรณ์เราก็จะมีตะกั่ว สิบห้ากรัมครับเพราะว่าวันนี้น้ำไหลก็เลยต้องใส่ สองลูกครับผมตะกร้อก็สองเซนครึ่งครับ จินุศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดแปด ค่ากันไปครับผม เสร็จเรียบร้อยครับเม็ดโฟมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับไปครับเราไปลงเหยื่อกันครับ มาลงเหยื่อชุดแรกกันเลยครับผม ก็ไม้ก็จะตียากเลยครับเพราะว่ามีสายไฟอยู่ข้างหน้าครับ ก็ตีเอียงๆเอาครับ เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวจะให้ดูสภาพหมายนิดนึงครับ ครับ สภาพหมายของเราเป็น ซอยบางเพียงซอยหนึ่งครับหรือว่าซอยสุดใจขี่เข้ามาสุดซอยครับนะนี่ครับ ตรงทางเข้ามาก็จะปักหมุดให้ บ่อตกปลาลุงเกิดครับผมนี่ ครับสภาพหมายก็ไม่ได้มานานนะครับก็รกมากครับ ก็มีที่จอดรถให้ สะดวกสบายกว้างขวางครับผมก็มี ร่มมีต้นไม้ให้ครับก็ ขออย่างเดียวอย่ามาตัดต้นไม้ชาวบ้านเขาครับผมเพราะว่าหมายนี้มัน เขาปิดไปแล้วตั้งแต่ปีหกหกครับผมตอนนี้ครับ วันอาทิตย์ก็มีนานากันมากัน หนาตาครับ ฟ้าแจ่มใสเลยครับวันนี้ น้ำก็ยังไหลอยู่ครับ น้ำก็ถือว่าไหลแรงครับนะนะ สภาพหมายก็ใหญ่มากครับหมายนี้ หมายคลองบางเพียงครับผมไหลไปนู่นก็จะไปไหลลงไปคลองด่านครับ สภาพหมายโดยรอบก็จะมีเรือวิ่งกันทั้งคืนครับเพราะว่าเป็นท่าขึ้นปลาแล้วก็มีบ่อปลาเยอะครับชาวบ้านก็จะขี่เรือกันทั้งวันนะครับหมายนี้ ก็ถือโอกาสสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่อง natam Fishing ตลอดจนนานาที่มีใจรักและชอบในการตกปลาทุกท่านเลยครับ พบกับผม natam Fishing พลัดถิ่นอีกครั้งหนึ่งครับผมสำหรับ อี พี นี้ ผม natam ก็ได้มาออกหมายที่คลองบางเพียงซอยหนึ่งครับผม ก็สำหรับหมายนี้ก็ไม่ได้มานานแล้วครับหมายนี้ตั้งแต่ที่ผมทำคลิป ที่แล้วก็ปีหกหกครับน่าจะเดือนประมาณเดือนนี้นะครับนะเดือนสิงหาปีหกหกครับ ก็สองปีแล้วครับไม่ได้มาหมายนี้ ครับก็ มีประเด็นเรื่องขยะแล้วก็เรื่องการ ตัดต้นไม้ครับเจ้าของพื้นที่ก็เลยปิดหมายไปสองปีครับผมนี่ครับสภาพหมาย ไม่ได้มานานเลยครับ ก็หญ้าก็ขึ้นรกมากครับ เบ็ดก็ลงเสร็จเรียบร้อยเลยครับเป็นคันสปาตันโคนขาวเก้าฟุตครับผม ก็โอเคครับเพื่อนๆครับก็ถึงยังไงผมก็จะปักหมุดไว้ให้ที่หนึ่งครับสำหรับนานาท่านไหนอยากจะมาก็แนะนำเรื่องฝากขยะครับผมก็ช่วยกันรักษาความสะอาดครับหมายเราจะได้มีที่ตกปลาไม้สวยๆแบบนี้ตลอดไปครับผมโอเคครับวันนี้จะมาตามหาปลานิลไซส์สวยๆครับจะมี ปลานิลไซส์โบโบสวยๆมาฝากเพื่อนๆหรือเปล่าครับเราก็จะไปติดตามกันไปทั้งวันเลยครับนะไปครับไปลุยกันเลยครับ ปลาดึงครับ โอ้ ปลาตัวแรกเราเป็นปลา นิลไซแวนครับ ไซเล็กอยู่ครับปลาตัวแรกเรา เก็บไว้ก่อนครับ ช่วงเช้ามันก็จะย้อนแสงหน่อยครับเพื่อนๆครับก็จะดูลำบากนะครับผม นี่ก็มาอีก สองตัวเลยครับนี่ เป็นทีละสองเลยครับผมนี่นี่ครับเป็น ปลานิลกับปลาตะเพียนครับผม นี่แต่ปลานิลไซส์ขนาดนี้นะครับมากวนเบ็ดช่วงเช้าๆก็ขนาดนี้ก็ปล่อยครับผม โอ้ไซโบมาแล้วครับผม นี่ กินเบามากครับไม้นี้ นี่ครับ อือหือไซส์สวยๆครับห้านิ้วฝ่ามืออ้าครับผม โอ้ ตัวนี้เป็นปลาตะเพียนครับผม วิ่งแบบนี้น่าจะเป็นปลาตะเพียนครับ ปลาตะเพียนอีกหนึ่งแต้มครับผม นี่ครับ ไซส์เดียวกันหมดเลยครับปลาตะเพียน ไซส์นี้เป็นปลานิลครับผม ปลานิลก็ยังเป็นปลาเกลืออยู่ครับ ปากนี่น่าจะเป็นปลานิลครับผมสองตัวเลยครับ เด็กแว้นสองตัวครับนี่ อันนี้ใช้ใช้ได้อยู่ครับ ไซนี้ก็ใช้เป็นปลาเกลือครับผมลมเลื่อนทั้งวันครับผม ที่จอดรถก็กว้างขวางครับ ตรงนี้ก็สามารถเปิดหมายใหม่ได้ครับผมนี่ วิ่งแบบนี้น่าจะเป็นปลาตะเพียนครับผม โอ้ปลากระมัง นี่ครับ ปลากระมังครับ ตะเพียนบ่ ปลาตะเพียนมาอีกหนึ่งแต้มครับผม ปลาอะไรครับวิ่งแบบนี้น่าจะเป็นปลาตะเพียนอีกแล้วครับ ตรงนี้ปลาตะเพียนเข้าครับผม อืม ปลาตะเพียนอีกหนึ่งแต้มครับ ปลาอะไรครับ กดแสลงเลย ปลานิล <laughs> โอ้โหดึงซะขัดโกง คางดำครับผม ปลานิล
นี่ ในคางดำ
โอ้คางดำ <laughs> ปลาคางดำ
คาง
โอ้ปลา คางดำตัวนี้ไซส์ใหญ่ครับนี่ สามนิ้วครับปลาหมอคางดำตัวนี้
คางดำ
เออ โอ้ปลานิล <laughs> ปลานิลไซส์แว้น ครับเพื่อนๆครับตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองโมงครึ่งครับผม ก็ เวลาช่วงนี้ก็ปลาก็ยังเข้าเรื่อยๆอยู่ครับส่วนมากก็จะเป็นปลาตะเพียนครับผมปลานิลก็ ยังไม่เข้าครับก็ปลานิลไซส์แว้นเยอะครับ ส่วนมากก็จะเป็นปลาตะเพียนแล้วครับเข้าช่วงบ่ายๆมาเนี่ย ปลานิลไซส์โบโบยังหาตัวไม่เจอครับผมส่วนมากจะเข้าตอนเช้าครับปลานิลนี่ครับ สภาพหมายช่วงบ่ายสองโมงครึ่งครับผม อากาศวันนี้ก็แดดทั้งวันครับสภาพอากาศดีมากครับวันนี้ นี่ครับปลาใหญ่ หาตามหาไม่เจอครับ นี่ครับ เหยื่อเราก็หมดแล้วครับเหยื่อเอามา สองกิโลครับผมหมดแล้ว นี่ครับ สภาพหมายเราก็ช่วงบ่ายมาก็ร่มรื่นมากครับผมนี่ครับ ก็จะมี ร่มให้พักกัน นี่ครับ ได้มีร่มทั้งวันครับผมนี่ก็ได้ลงได้ตลอดแนวครับ ก็นานาท่านไหนอยากจะมาลงหมายจุดนี้ก็ขอเน้นย้ำฝากเรื่องขยะด้วยครับผมนี่ผมก็เคลียร์ไว้ให้หนึ่งถุงครับก็จะเอาไปทิ้งทีหลังครับผม ครับ สภาพหมายเราก็ร่มรื่นทั้งวันครับ โอเคครับนาเรามาดูผลงานกันนิดนึงครับผม ผลงานของเราก็เเสียดายครับปลานิล ไซโบโบ ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ครับ นี่ครับผม ได้ปลานิลไซส์สวยๆมาสองตัวครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับผม ปลานิลตัวนี้ไซส์สวยครับ นี่ครับ ส่วนมากก็จะเป็นปลาตะเพียนครับปลานิลไซส์เยอะๆไซส์เล็กๆเยอะมากครับ นี่ครับเพื่อนๆครับสภาพหมายก็วันนี้ก็แดดจ้ามากครับก็ต้องขออนุญาตใส่แว่นกันแดดครับผมเพราะว่าแสบตาครับผมนี่ครับผลงานเราก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ ก็ปลาใหญ่ๆมีครับหมายนี้แต่ต้องทนนั่งรอครับไม่รู้ว่ามันเป็นที่จังหวะที่ปลากินเหยื่อครับนี่ครับ วันนี้ก็ยังไม่เจอปลายี่สก ก็ได้ปลานิลไซส์สวยมาสองสามตัวครับผมก็ถือว่าใช้ได้ครับหมายนี้ไม่ได้มานาน สองปีเต็มแล้วครับหมายนี้นี่ครับก็ เป็นหมายบางเพียงซอยหนึ่งครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้ง พิกัดไว้ให้ครับพิกัดหมายนี้น่าจะอยู่ที่บ่อตกปลากระพงลุงเกิดครับผมนานาเขาขี่รถเข้ามานิดหนึ่งครับก็จะเห็นเป็น ลานดินลานกว้างๆนะครับ นี่ครับสภาพหมายของเราก็ถือว่าสุดยอดมากครับอากาศร่มรื่นเย็นสบายครับมีร่มพาครอบครัวมาตกปลา ได้ทั้งวันครับหมายนี้ร่มรื่นดีครับผมมีแม่บ้านมีครอบครัวก็สามารถมา นั่งพักผ่อนมาตกปลาได้ครับ ก็โอเคครับ สำหรับ ไอ้ท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเรื่อยมาครับผมก็นานาที่คอมเมนต์ไว้ผมก็จะตอบทุกคอมเมนต์ครับก็เป็นกำลังแรงใจให้กันครับผม ก็สำหรับ อี พี นี้ผม natam ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม